สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกิและอุซปและก็สมาชิกใหม่ของกลุ่มหมวกฟางนะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่ว่าสมาชิกใหม่ของกลุ่มหมวกฟางนะฮะมันจะเป็นการอัปเกรดความสามารถใหม่และก็พลังใหม่ให้กับอุซปนั้นเป็นนักรบบนท้องทะเลในภาคเอลบาฟอะไรแบบนี้หรือไม่ เพราะว่าเผื่อใครจะลืมไปแล้วนะว่าเกาะคนยักษ์เอลบาฟมันคือเกาะที่อุซปนั้นใฝ่ฝันที่อยากจะมาตลอด เพราะฉะนั้นเกาะคนยักษ์เอลบาฟเนี่ยก็น่าจะเป็นภาคหลักของอุซปที่อุซปเนี่ยควรจะมีพลังใหม่และก็มีบทเด่นจนเขานั้นได้ชื่อว่าเป็นนักรบบนท้องทะเลอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องราวในภาคเอลบาฟนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่อุซปเขานั้นจะมีความสามารถใหม่และก็พลังใหม่อะไรแบบนี้ ซึ่งในเนื้อหาในตอนล่าสุดก็จะมีประเด็นที่มันน่าสนใจนะว่าโลกิเขานั้นได้กินผลปีศาจต้องห้ามในตำนานเข้าไป แล้วก็จะมีเรื่องราวที่ว่าค้อนแรกเนียโลกิมันคือค้อนที่สามารถกลายร่างเป็นกระรอกได้อะไรแบบนี้นี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวและก็ประเด็นที่มันน่าสนใจนะว่าโลกิเนี่ยการที่ก่อนหน้านี้เขานั้นถูกลูฟี่นั้นชวนให้เข้ากลุ่มหมวกฟางแล้วก็มีเรื่องราวที่ว่าในตอนที่พวกลูฟี่นั้นได้มีการต่อสู้ปีศาจขนาดยักษ์ในตอนนั้นโลกิก็จะได้มีการเข้าร่วมการต่อสู้กับพวกลูฟี่ด้วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการยืนยันนะว่าสุดท้ายแล้วโลกิเนี่ยเขานั้นก็จะอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกลูฟี่อยู่ดีใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้น่าลุ้นนะว่าสุดท้ายแล้วโลกิสุดท้ายแล้วเขานั้นจะได้มีการเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าด้วยเนื้อหาและก็เรื่องราววันพีซในปัจจุบันเนี่ยการที่จะทำให้คนยักษ์ในตัวเล็กลงและก็ทำให้โลกิเขานั้นสามารถขึ้นเรือซันนี่ของกลุ่มหมวกฟางได้เนี่ย ในตอนนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่มันแปลกประหลาดอะไรแล้วใช่ไหมฮะ แต่ว่าในตอนนี้ก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นที่มันน่าสนใจเพราะการที่โลกิเขานั้นมีค้อนแรกเนียที่สามารถกลายร่างเป็นกระรอกได้เนี่ยนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันน่าสนใจนะค้อนแรกเนียมันจะกลายเป็นสมาชิกใหม่กลุ่มหมวกฟางซึ่งเป็นตัวแทนโลกิในการเดินทางไปกลุ่มหมวกฟางและก็ช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางหรือไม่ เพราะว่าค้อนแรกเนียที่สามารถกลายร่างเป็นกระรอกได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลายร่างเป็นกระรอกตัวเล็กซึ่งสามารถขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟางได้แล้วแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดเป็นตามตำนานนอร์สเนี่ยค้อนแรกเนียที่เป็นค้อนของโลกิมันก็คือค้อนโยเนียที่เป็นค้อนของทออะไรแบบนี้ มันก็เลยเกิดเรื่องน่าสนใจขึ้นมานะว่าสุดท้ายแล้วค้อนแรกเนียเนี่ย มันจะไม่ได้อยู่ในมือของโลกิหลังจากนี้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดที่เราได้เห็นกันเนี่ยในตอนที่โลกินั้นได้ใช้ความสามารถพลังผลปีศาจในตอนนั้นเขานั้นก็ได้ใช้กรงเล็บในการต่อสู้ซึ่งเขานั้นไม่ได้ใช้ค้อนแรกเนียในการต่อสู้ด้วยซ้ำและเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นกันมาตลอดนะอุซปเขานั้นมักจะมีเรื่องโกหกที่กลายเป็นจริงตลอดสู้อุซปเนี่ยก็เคยหลอกศัตรูมาก่อนด้วยการใช้ค้อน100 ตันหรือว่าค้อนพันตันที่เป็นของปลอมอะไรแบบนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการวิเคราะห์กันว่าตอนที่อุซปเนี่ยเขานั้นมาที่เอลบาฟนั้นจะมีเหตุการณ์ที่อุซปเขานั้นจะได้รับค้อนโยเนียที่ใช้ในการต่อสู้อะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดอุซปนั้นได้รับค้อนโยเนียมาเนี่ยมันก็จะทำให้อุซปนั้นอัปเกรดความสามารถและก็พลังและก็ได้ใช้ค้อนที่ไม่แข็งแกร่งของจริงซึ่งมันเนี่ยอาจจะมีน้ำหนัก100 ตันหรือพันตันอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าในตอนที่เนื้อหานั้นได้มีการเปิดมาว่าค้อนแรกเนียนั้นเป็นค้อนของโลกิและก็ค้อนแรกเนียนั้นมีขนาดที่มันใหญ่โตขนาดนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องราวที่อุซปนั้นจะมีค้อนโยเนียเนี่ย มันก็ดูจะเป็นเรื่องราวที่มันเป็นไปได้ยากมากใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอเนื้อหาในตอนล่าสุดมันได้มีการเปิดเผยออกมานะว่าค้อนแรกเนียนั้นสามารถกลายร่างเป็นกระรอกได้เนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็เลยมีโอกาสอีกครั้งนะว่าค้อนแรกเนียมันจะได้กลายเป็นความสามารถใหม่และก็พลังใหม่ของอุซปที่เขานั้นจะได้มีการใช้มันเพื่อเพิ่มความสามารถให้มันมากขึ้น เพราะว่าก็อย่างที่เราได้เห็นกันว่าค้อนแรกเนียเนี่ยตัวมันเองก็จะมีความสามารถและความแข็งแกร่งที่มันมากพออยู่แล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่าฮาลานนั้นก็ได้มีการบอกว่าผลปีศาจต้องห้ามในตำนานเนี่ยไม่มีใครที่ได้กินมันมาหลายร้อยปีแล้วซึ่งนั่นก็เพราะว่าค้อนแรกเนียเนี่ยคอยปกป้องแล้วก็ไม่ยอมให้ใครนั้นได้กินมันใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดอุซปเขานั้นได้ค้อนแรกเนียไปเพื่อใช้ในการต่อสู้เนี่ย เรื่องราวพวกนี้ก็จะทำให้อุซปเขานั้นกลายเป็นนักรบบนท้องทะเลที่มันแข็งแกร่งขึ้นมาทันที แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นจริงขึ้นมาเนี่ย ในตอนนั้นอุซปนั้นก็จะดูมีความสามารถได้เป็นเก่งแล้วโกงเกินไปอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าแค่ใช้แลกเนียโดยที่อุซปนั้นไม่จำเป็นต้องต่อสู้ด้วยตัวเองเนี่ยเผลอๆอุซปนั้นก็จะสามารถเอาชนะศัตรูได้แล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้แลกเนียได้ขึ้นเรือกลุ่มหมวกฟางและอุซปนั้นจะได้เป็นผู้ที่ใช้ค้อนแลกเนียแทนโลกิในตอนนั้นก็อาจจะมีการ nerf ความสามารถแลกเนียเลยแม้กระทั่งแลกเนียเนี่ยมันก็อาจจะไม่ยอมรับอุซปและก็ไม่ยอมให้อุซปนั้นใช้งานอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ ยกเว้นในช่วงเวลาที่สำคัญจริงๆหรืออุซปเนี่ยได้แสดงความกล้าออกมาในตอนนั้นแลกเนียมันก็อาจจะยอมรับอุซปและก็ยอมให้อุซปนั้นใช้งานชั่วคราวอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่านั่นก็น่าสนใจนะค้อนแลกเนียเนี่ยถ้าเกิดอุซปนั้นใช้งานมันจะเป็นการใช้งานแบบไหนจะเป็นการที่แลกเนียนั้นย่อขนาดโจอุซปเขานั้นสามารถใช้งานมันได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเรื่องราวที่ค้อนแลกเนียเนี่ยมันสามารถเพิ่มลดน้ำหนักของมันได้อะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งการที่อุซปจะขี่แลกเนียในร่างกระรอกและก็สามารถมันโจมตีอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันน่าสนใจนะค้อนแลกเนียเนี่ยมันจะได้กลายเป็นสมาชิกใหม่ของหมวกฟางละมันนะฮะจะได้กลายเป็นอาวุธใหม่ของอุซปในตอนที่เขานั้นได้กลายเป็นนักรบบนท้องทะเลอะไรแบบนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ